Ka O Kraw นานาจิตตัง
99 นานาจิตัง
โอเค
哎，雅燕呢？嗯嗯，奇怪。哦，
<laughs> 刚刚在找我吗？
对，我想说这里怎么没有人？
我最近一直在打游戏。
嗯，
<laughs>
你最近一直在打游戏，好。
对对对，我都没有在干嘛啊！等一下，等一下，忘记了我的饮料杯，小助手可以给我饮料杯吗？
嗯。啊，我们一样丢出来。
<laughs> 不行，那个有点难剪辑嘞。
芝宁，哎，你还没整理好给我那个干燥。哎，芝宁，你等一下有空吗？可以帮我送东西吗？再等我一个小时，哈。
还有那个什么声音神秘的。
<laughs> 神明的声音。萨瓦迪卡，产次宁。
สวัสดีครับ ผมกล้าวครับ เพราะช่วงเนี้ยผมอะเล่นเกมเกนชินหนักมากก็คือแบบ ถึงแม้ปีสี่ผมจะหนักหน่วงกว่าคนอื่นที่จริงอะเด็กปีสี่ที่ไต้หวันอะคือเขาจะไม่ค่อยเรียนหนักกันเลย แต่ผมอะเป็นเด็กปีสี่ที่แบบเรียนหนักมาก เพราะว่าผมไปแลกเปลี่ยนที่ธรรมศาสตร์1เทอมทำให้1เทอมนั้นผมไม่มีหน่วยกิตก็เลยต้องเรียนหนักเป็นพิเศษ ดังนั้นก็เลยเหนื่อยไงทั้งจะต้องทำโปรเจกต์จบ แล้วก็เรียนเตรียมสอบ แล้วก็ทำคลิปจริงๆก็ไม่ได้ค่อยทำแต่ช่วงเนี้ยคือติดเกม Genshin มากเรามาดูกันดีกว่า Genshin Impact ชื่อภาษาจีนของมันคือ
原神。
原神ชื่อ Genshin Impact
嗯，
ตัวอักษรคันจิมันอ่านว่า
原神
ฟังดูแล้วเป็นยังไงบ้าง
听起来就是字感觉是很原本的神的那个感觉，嗯，但奇怪吗？好像还好，游戏不是都是奇怪的名字吗？
อ๋อ แต่ที่คิดแล้วว่าน่าจะเป็นชื่อมาจากภาษาญี่ปุ่น คือ原神อ่านจากคันจิในภาษาญี่ปุ่นอ่านว่าเกนชิน
嗯，原就是 original 原本，
原แปลว่าดั้งเดิมเหมือนกับแบบว่าแหล่ง
嗯，神是那个 God 的那个神，对。
神ก็แปลว่าเทพเจ้าเดวาเดวี ทุกครั้งที่เห็นคนในเกมอ่ะก็คือแบบจะออกเสียงผิดแล้วฟังแล้วขัดหูมากแล้วทุกคนอาจจะทะเลาะกันว่าตกลงมันออกเสียงยังไงนะ วันนี้เราจะมาออกเสียงแบบไต้หวันนะ ไม่รู้ที่ประเทศจีนออกเสียงยังไง แต่ที่ไต้หวันจะออกเสียงอย่างนี้โอเคเรามาดูตัวแรกดีกว่าในเว็บตัวแรกที่อีกเจ๋อเซอร์
嗯，
他长这样子
哇，一个漂亮的女生吗？
<laughs> 那是男生吧？
<laughs> 这是男生吗？
有腹肌耶。
哦，我以为是胸部欸。
<laughs>
他叫萧
萧，
萧，
对吗？萧，
嗯嗯，Xiao 吗？萧
那个注音怎么拼？
，C E O 萧，嗯，
萧，เสียงอย่างนี้นะเสียงกลางเสียงกลางเซียวใช่ออกเสียงง่ายๆเซียว
对，萧，嗯，
โอเค ต่อไป
北斗，
北斗
北斗，
北
斗
斗不是这样，北斗不是吗？斗不是斗
斗斗，北斗。但是两个三声放在一起的时候，第一个音会往二声。
เวลาเสียงสามอยู่ด้วยกันเสียงสามอันแรกจะกลายเป็นเสียงสองก็เป็นเป๋โต
嗯嗯嗯，对
เป๋โต
对，
อันนี้น่าจะง่ายออกเสียงง่ายสำหรับคนไทย
嗯，第三个凝光，
หนิงกวางนะ
嗯，凝光，
หนิง跟你的名字一样
凝对，但是字不一样。
不แต่ว่าตัวอักษรไม่เหมือนกัน
凝光，呢一横凝，歌乌昂光，嗯，凝光，
หนิงกวางโอเคตัวต่อไปตัวนี้คือตัวที่ทุกคนจะได้
嗯嗯
ตัวนี้คือแบบตัวเมนของน้องชายผมคือตากล้องคนเก่าที่ตอนนี้เรียนมหาลัยอยู่ที่ไทย
嗯，好，可爱的小孩，
เป็นเด็กสาวน้อยที่น่ารักใช่ไหมคือเราเปิดรูปให้จือหนิงดูอันนี้คือเว็บเกนชินนะ
Xiangling，
Xiangling
Xiangling，
香我发音对吗？
香，
香
嗯
Xiangling
嗯
Xiangling
嗯，
来拼一下
西一昂香，乐一横菱，Xiangling。
ตัวนี้ออกเสียง Xiangling นะทุกคนเหมือนจะไม่มีปัญหาไอตัว Xiangling เนี่ยทุกคนออกเสียงถูก ต่อไปอ๋อ他是男的
他是男的，
对
中性的名字。Xingqiu，行，
行修
嗯，秋，
我都对吗？不对
秋不对，七，
修
七，
修
秋，
秋
嗯，秋，
秋
嗯
行秋
嗯，行
Xingqiu
秋，嗯，
เชียวนี่ออกเสียงยากสำหรับคนไทยเชียว
泰国人念不好七的音，七秋，行秋，
ถ้าใครอยากออกเสียงให้ชัดต้องโฟกัสนิดนึงต้องออกเสียงตัว
七七
ชี้ให้ถูกชี้ใช่ไหม对吗不对<laughs> นี่ผมก็ออกเสียงไม่ถูกโอเคเอาเป็นว่าถ้าแบบอยากพูดชิวๆกับเพื่อนอย่างเงี้ยก็ออกเสียงชอช้างแต่ว่าอยากให้ชัดเจนเปียวจุนตัวค่ะ
七，哈哈，七 Xingqiu，
Xingqiu นะเมื่อกี้กำลังคุยกับเพื่อนอยู่ว่าตัวเนี้ยตกลงชื่อเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงทั้งที่ตัวเองก็เล่นเป็นตัวเมนเหมือนกันแต่ว่าแบบว่า名字他好像不知道是男还是女对吗？
嗯，对，比较中性的名字，就是给男生也可以，给女生也可以。
ที่แรกฟังอ่ะก็ตอนแรกเตรียมเนื้อหาวันเนี้ยก็อ่านชื่อตัวนี้เป็นชื่อผู้หญิงจังวะทำไมใช้ตัวอักษรที่มันดูแมนจัง ทั้งที่เราเล่นตัวนี้ตลอดแล้วเราก็จำชื่อตัวนี้แบบเราเห็นตัวอังกฤษไงแล้วพอเรามาดูเนื้อหาเราลืมไปว่ามันคือตัวที่เราเล่น
下一个，Chongyun，
Chongyun
重
ชง
云，
หยุนถ้าคนไต้หวัน Chongyun ภาษาไต้หวันจะไม่มีเสียงยอยักษ์สำเนียงแบบไต้หวันจะไม่มีเสียงยอยักษ์ถ้าเป็นแผ่นดินใหญ่หยุนจะต้องมา Chongyun
重
หยุน
云，
Chongyun นะ
嗯
Chongyun
嗯
Chongyun
嗯，
嗯。
下一个，七七， <laughs> 有一点笨蛋的脸吧？
<laughs> 他脸笨蛋吗？不是很小可爱吗？
对，
什么那个叫什么鬼？
僵尸，
僵尸，对，僵尸。
僵尸就是可能有一些道士啊，他们有一些能力，然后就控制那个死掉的人，他们再活起来，然后他们可能就会这样跳，这样跳。
เหมือนหนังจีนในห้องหนังฮ่องกงสมัยเด็กๆที่เราดูกันมันจะเป็นหนังตลกเป็นส่วนใหญ่เออซีซี对吗？
七七，对，在，
对吗？西西，
不要七，<laughs>
我错了，对， <laughs> 我这是西西吗？
一点点，<laughs>
西西，
太用力了吧？
<laughs> 啊，这个是对吗？
不对，不太对，七，
也是我七七
嗯，
七七
七七，
七七，โอเค
嗯嗯嗯，
<laughs> ทุกคนรู้ไหมว่าผิดถูกยังไง
对，<laughs>
ต่อไป
克勤，
克晴
嗯，克勤，
克晴นะ
嗯嗯嗯嗯，对，
克晴
这个七就对了，
ซีตอนนี้ก็ถูกแต่ตอนนี้ผิด
<laughs>
<laughs> ไม่รู้克晴
嗯嗯，
โอเค
好，下一个吗？达达格利亚，
ทาทา
塔塔格利亚，
ทาทักเลียเทอเทอรีเทอทาเลีย
塔塔利亚，塔塔利亚，塔塔塔格利亚，
เทอ ทา <laughs> โอเคเราไม่มาถกเถียงกันในชื่อภาษาอังกฤษแต่ชื่อภาษาจีนของมันคือจริงๆตัวนี้มันไม่ใช่ชื่อภาษาจีนมันก็เป็นชื่อภาษาอื่นที่แปลเข้าภาษาจีน
嗯，达达利亚，
ตาตาลี่ย
嗯，达达利亚，嗯，
ตาตาลี่ย ตาตาลี่
亚，
ย
对
ตาตาลี่ย
对，达达利亚，
听起来是男还是女啊？好像不知道，因为是外语。
对，没有感觉的名字，
嗯，
他叫 Zhongli，
Zhongli，
嗯
Zhongli，
嗯嗯嗯，
知นะ知
之
ต้องเสียง知中
之，嗯，
离
Zhongli，
离还是离
离，
离
嗯
Zhongli，
嗯，
Zhongli。
Zhongli，嗯，
好，最后真正的最后，
最后，哇，这是外国人吧？
因为他皮肤不是华人的。
<laughs>
<laughs>
好，最后一个，心言，
心眼，
嗯，心，
心
嗯
眼，
嗯，心，
心眼，
没有没有 n 哦，心而已，
对啊，心呢？
嗯嗯嗯，
不是心哦，心ไม่ใช่心นะ心
心言，
จริงๆคนไทยไม่มีปัญหาเนี้ยที่จะมีก็คือคนไต้หวัน
<laughs>
<laughs> คนไทยไม่มีปัญหาออกเสียงชินผิด
嗯，好，
心眼
对，心言
Now งั้นวันนี้ก็ขอแนะนำเพียงแค่นี้ ฝากกดไลค์
，subscribe。
แล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับ ยังไงถ้ามีเพื่อนออกเสียงผิดหรือว่าเนี่ย ฉันออกเสียงถูกแล้วฉันฟังคลิปของพี่ก้าวมา แล้วก็ต้องอยากให้ทุกคนออกเสียงถูกเหมือนกัน ส่งคลิปให้เพื่อนเด้อใช่ไหม แล้วเจอกัน บ๊ายบาย
拜拜。
Ka O Ka 怎么做？ Ka O Ka ฮะโอเคนะ这样好啊，一二三，Ka O Ka，นานาจิตตัง
高高高，娜娜鸡蛋，
โอเค
娜娜鸡蛋是什么？
就是每个人有不同的。